อักขระคาถาอาคมต่างๆที่
โอเคเลยเยี่ยมเลย
มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนี่ผมก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดด้านมากเหมือนกันนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็มีโอกาสได้ไปจุงด้วย
อ่ะ
นะฮะไปจุงท่านด้วยเออ
ช่วงช่วงหลัง
ท้ายๆก็ไปวัดที่ ไปที่ วัดบางวัดแค
ๆวัดแคอ่าสุพรรณสุพรรณ
สุพรรณบุรีนี่ก็นิมนต์ท่านไปเสกที่นู่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็คุณธีระพรรักษาเจ้าของพรรักษารีสอร์ทนี่แหละก็ซี
ครับ
กับท่าน
อืม
อันนี้รวมเหล่ากันเลยนะหลายชิ้นมากเลย
พันสี่หกชิ้นด้วยกันครับผม
หกชิ้นครับยังไงก็คุ้ม
มีหนึ่งชุดหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทหกชิ้นคุณคูณเอาแปลกๆนะ
ครับ หกสองสิบสองสองร้อยกว่าบาทเอง
มันคุ้ม สองร้อยองค์ละสองร้อยกว่าบาท
สองร้อย
หาหาเช่าไม่ได้
สองร้อยยี่สิบสามบาท
ถูกต้องนะครับหาเช่าไม่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ราคานี้ถูกชัวร์ๆนะครับ
สองร้อย ครับผมนะฮะมีหนึ่งชุดครับ
มีชุดเดียวครับผมรายการที่สองเนี่ยต่อเนื่องกันไปเลยนะครับหมดจากชุดหลวงปู่ทิม
หลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อ
วัดทุ่งเฟืออันเนี้ย
และหลวง
ในข้างในหน้าเน็ตนั้นเขาลงราคาผิดไปนิดนึงมันต้องเป็นหนึ่งมันต้องพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทผมผมนึกว่าดูผิด
ครับ เป็นพันห้า ครับผม
ตอนที่คีย์ลงไปเนี่ยเขามันเบอร์มันพีคีย์ผิดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าถูกแล้วมันกด
อ่า คิวเท่าไหร่
จากห้าเป็นสอง
อ๋อมันใกล้กันมันใกล้กัน
ลดลงมันไม่ใช่หนึ่งชุดละหนึ่งพันห้าร้อยบาทอันนี้เนี่ยไม่แพงเป็นหลวงพ่อเฟื้อพิมพ์ข้างหลังเนี่ยหลวงพ่อเฟื้องวัดคงคาเรียบนะฮะเป็นรุ่นที่สามนะครับซึ่งหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันท่านประกอบพิธีอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกให้อย่างใหญ่เลยครับแล้วก็เหรียญเนี่ยหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อเนี่ย
ครับ ครับ มีสามชุดด้วยกัน ครับ
ทันนะฮะ สองชิ้นเนี่ยจริงๆแค่ชิ้นเดียวก็ขาดแล้วล่ะแต่สองชิ้นนี้รวมกันพันห้าเนี่ยถูกมากๆนะครับ
ชิ้นละเท่าไหร่เองรวมไปชิ้นละห้าร้อย
หนึ่งสอง ชิ้นหนึ่งเฉลี่ยแล้วก็
ห้าร้อย
เฮ้ยห้าร้อยมันสองชิ้นสองชิ้น
ห้าสามสิบห้าเอาสองชิ้นเหรอฮะ
ห้าเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ซื้อที่ไหนมันไม่ได้หรอกนะครับมีที่นี่แหละได้เพราะว่านี่เราก็ใช้วิธีรีดไถเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ครับ ไป นั่นไงไปชมกันดีกว่าครับ
นะครับเอาไปชมกันก่อนครับนะหลวงปู่จันทร์นะครับแห่งวัดทุ่งเฟือนะครับองค์นี้นะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่เรียกว่าควายธนูของท่านเนี่ยอันดับหนึ่งของทางใต้นะครับ
ครับ ทุ่งเฟือ ครับ มีหลวงพ่อเฟื่องด้วย
หลวงพ่อเฟื่องแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหลวงพ่อเฟื่องวัดคงคาเรียบคนละอันคู่กัน
ไว้คงคาเรียบ อืม
ชื่อคล้ายๆกันอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมหลวงพ่อเฟืองนะครับ
ไปชมครับ สององค์นะฮะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมเฉลี่ยแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ก็ถูกมากเลยนะ
หลวงปู่จันทร์นี่แหละคู่กันเลย นะครับ
นะฮะสร้างบ้านแล้วอย่าลืมสร้างความอบอุ่นให้บ้านด้วย
เออเนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ยนะที่ส่งไอเนี้ยสร้างบ้านแล้วอย่าลืมสร้างความอบอุ่นเนี่ย
อ่า ส่งเมลรูปคุณมาให้เราดูหน่อยเราอยากเห็นหน้าค่าตามาก
คนเนี้ยเออ ส่ง ส่งที่อยู่มาหน่อยนึงเพราะว่าผมจะได้ส่งของ
ฮะ
ที่ระลึกคือเอส
ไปให้
เอ็ม เอส ที่ส่งมากที่สุด
ครับ
ไปที่บ้านของคุณนะครับอ่าภาพเดี๋ยวมายังนะ
ใช่ บ้านคุณจะได้อบอุ่นนะ
หลวงพ่อจันทร์นะ
นะฮะ
อ่า
มาแล้วครับ
มาแล้วครับภาพหลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟือนะครับเนี่ยหน้าตาของท่านเนี่ยครับเจ้าตำรับควายธนูแห่งเมืองใต้
ครับ เอาคนนี้เลยเหรอฮะองค์นี้เหรอหลวงปู่จันทร์
ที่มีความโด่งดังเพราะควายธนูเราเคยได้มาสี่ห้าตัวเนี่ยมันพรึบเดียวเกลี้ยงเลยอ่ะ
หลวงปู่จันทร์เหมือนกัน
ไม่เหลือเลยใช่จุดตำหนิก็คือมันจะมีเม็ดเม็ดติ่งนะครับคล้ายๆหูดเลยขึ้นมาตรงหลังควายหรือเปล่าตรงนั้นเป็นเนื้อเกินที่เขาบอกว่ามันปลอมไม่ได้เพราะว่ามันของเก๊มันก็ทำไม่เหมือนไม่เนียนนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
หลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านก็มีความโด่งดังมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเสกเรื่องของควายแล้วก็มีผ้ายองผ้ายันเนี่ยอันเนี้ยของท่านนี่ผมก็มีเก็บไว้สองผืนไม่ได้ออกนะครับเพราะว่ามันหาไม่ได้หายาก
ครับ อย่าออกเลย
นะครับอ่าแต่หลวงปู่จันทร์ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในเรื่องของทางด้านเมตตามากๆเลยนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเรื่องมันเพียบเลยเฮ้ยทำไมเยอะอย่างงี้วะ
ครับ
นะ
เยอะจริงจังนะ
โอ้อื้อเลยไม่เป็นไรแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื้อหาสาระสำคัญต่างๆนั้นเนี่ยผมมีให้แน่นอนนะครับเยอะเลย
ไม่ ครับ
นะครับการเดินธุดงค์ร่างแล้วก็ที่สำคัญคือตอนที่ท่านมรณภาพนั้นเนี่ยปรากฏว่าร่างกายของท่านเนี่ยเหี่ยวแห้งแห้งกายแข็งกันเป็นมัมมี่เหมือนกัน
เอาไม่ได้เผา
ไม่ได้ฉีดยานะครับคือแห้งเองตามธรรมชาติอันนี้คือของหลวงพ่อเฟืองวัดคงคาเรียกเป็นชินราชนิยมนะครับ
อ๋อ ครับ
รุ่นสามของท่านนี่เหรียญของหลวงพ่อเฟือง
ครับ
นะ หลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟือ
อืม
นะครับอีกอันหนึ่งของหลวงพ่อเฟือง
ครับผม
นะวัดคงคาเรียบนะครับสงขลาที่มีความโด่งดังนี่เหรียญนาคนะ
มันคงขาเรียบใช่ ครับ
นี่หายากเฉพาะชินราชอย่างเดียวเนี่ยอันเนี้ยองค์เนี้ย เล่นกันข้างนอกก็พันกว่าแล้วพันห้าแล้ว
โอ้คุ้มจะตายสองเหรียญครับพันห้า
ได้เหรียญแล้วเหรียญหลวงปู่จันทร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็คือเหมือนกับแถมไปเลยอะนะครับเหรียญหลวงปู่จันทร์นี่เล่นประมาณพันพันหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วเป็นเหรียญนาค
ครับ โอ้ นี่ถ้าซื้อข้างนอกสองเหรียญก็สองพันอัพแล้วนะ
ก็ ทรงนิยมอะ
อ่า
นะหยดน้ำรูปเหมือนของท่านด้านหลังนาคเนี่ยทรงนิยมนะครับ
พันห้านะครับ
เออแต่วันนี้ก็แปลกนะผมมานั่งนึกดูนะในรายการพระที่มันได้มาแต่ละแต่ละสัปดาห์เนี่ย
นะ ทำไม
มันจะมีความเกี่ยวเกี่ยวกันนิดนึง
อืม
คืออย่างเหรียญของหลวงปู่จันทร์ได้มาหลังหน้าเนี่ยวันนี้ก็ได้มานะเป็นเขาก็ส่งมานะเป็นเหรียญสแตมป์จตุคาม
ครับ อืม
ปีสามสองพิมพ์นาคปกปีสามสองเลยนะพิมพ์นาคปกแล้วเหรียญนี้สวยด้วยของพี่สันติ
อืม ครับ
นะครับสันติสิงหาคมนะครับก็เอามานะได้มาเหรียญหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ออก สามพัน บาทสมัยก่อนนี่ไม่ได้หรอกสมัยก่อนนี่ต้องมีแปดเก้าพัน
อืม ใช่
นะครับนี่เหรียญของแกเองแกบอกว่าเออออกเถอะนะไม่เป็นไรออกแล้วกันนะครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ยังมีมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างวันนี้แรกเช่าเนี่ยนะท่านผู้ชม
อ่า
ชวนเลยนะ ไม่มีที่ไหนถูกเท่านี้อีกแล้ว
ครับ
ขุนแผนนะพระพิมพ์ขุนแผนหลวงปู่เรืองนะครับ
ครับ
เขาสามร้อยเขาสามยอดลพบุรี
ข้าวสามยอดลพบุรี
ห้าองค์นะสี่ร้อย
โอ้โห
แรกเช่านะ แต่มันมีจำนวนชุดเนี่ยมันจำกัดมันน้อยอันนี้ได้มาจากคุณฝ่ายท่าประจันมอบมาให้
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเออวิทย์เอาไปออกองค์ละสองร้อยนะ ผมบอกว่าไม่ได้ถ้าฝากในรายการ
<laughs>
ขอต่อถูกๆได้ไหมห้าองค์
อืม ห้าองค์
สี่ร้อย
ครับ
เออแล้วมีน้อยมากผมขอบอกแล้วแล้ววันนี้ผมการันตีว่าถูกจริงๆเพราะราคาออกวัดสมัยนู้นก็องค์ละร้อยแล้วอันนี้มันห้าองค์เพราะว่า
ได้ เออ ใช่แล้ว
คนที่เอามาให้เนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อตัดลังมาทั้งหมดเลย
ครับ อืมตัดลัง
นะครับก็อาจจะมีเหมาพระอื่นๆมาด้วยแล้วก็ตัดลังมาแล้วเราก็ขอเนี่ยแนะนำในรายการว่าขอถูกจริงๆแล้วเป็นของแฟนรายการเราแน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยถูกล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ราคาถูกด้วยแล้วพระสวยด้วยทุกองค์เลย
อ่าฮะ ติดมา ครับ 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 ครับผม
นะครับแท้ครับไม่ต้องกลัวเพราะโค้ดมีอยู่ครบทุกอันเลย
ใช่แล้วนะฮะ
เต็มหลังเลยนะครับหลวงพ่อเรืองวัดเขาสามยอดแล้วก็พระเนี่ยสร้างมาก็นานพอควรแล้วด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆแลกเช่านะสี่ร้อย
อ่า ครับนะฮะอ่ะ ลองดู ใช่แล้วสี่ร้อยบาทนั่นเองนะครับผม
ห้าองค์ นะครับ นะฮะอ้าว
เดี๋ยวเราไปชุดต่อไปดีกว่าแล้วกันนะฮะเป็นหลวงพ่อชื้นหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนอยุธยา
ครับ วัดญาณเสนนะครับเนี่ยฮะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ เป็นเนื้อเป็นรัตนจักรนี่รวมรัตนจักรหมดเลยนะเนี่ยอันนี้นี่ชุดนี้เลยนะฮะ
พระรัตนจักร ครับ สี่ชิ้นด้วยกันนะฮะ
สี่ชิ้นเลยนะครับแล้วอันนี้จัมโบ้นะครับด้านหลังพยัญรัตนจักรของท่านนะครับครบอันนั้นที่ทันรัตนจักรของท่านทุกอย่างเลยนี่ชุดเท่าไหร่เอ่ย
ครับ ครับ สองพันครับผม
สองพันบาทหาเช่ายังไงไม่มีทางได้หรอกผมบอกได้เลยเนี่ยองค์ใหญ่ๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ
ใช่แล้วเฉลี่ยแล้ว
เนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเคลือบสวยๆเนี่ยสภาพสวยแชมป์เลยนะผมบอก
ครับโอ้สวยจริงๆอ่ะ
กล่อง กล่องเดิมหนังสือพิมพ์ที่ห่อยังห่อเดิมเลย
<laughs>
ไม่มีการเปลี่ยนเลยมายังไงไปอย่างนั้นเลยเก็บเก่าด้วยนะครับไม่มีแน่นอนเอาไปชมเลยครับผมหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับก็ท่านก็เป็นเกจิรูปหนึ่งนะครับที่มีความโด่งดังมานานแล้วแต่คนเนี่ยไม่ค่อยรู้ท่านเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่า เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับไป ครับ
จริงๆแล้วท่านก็มรณภาพไปก็ไม่นานนี้เองนะ
ครับ
เออที่โด่งดังมากๆของท่านก็คือขุนแผนดินเผาเคลือบ
ครับผม
แล้วก็พระผงรัตนจักรต่างๆมากมายทีเดียวนะครับที่มีความโด่งดังมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะท่านเชื่อไหมฮะท่านท่านเป็นเกจิอาจารย์ดังตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
ได้ นิมนต์ไปเสกที่วัดปราสาทบุญญาวาสรายชื่อของท่านก็ยังมีอยู่เป็นหลักฐานยืนยัน
โอ้โห
นะครับเนี่ยแสดงว่าท่านเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ รูปหนึ่งที่มีอายุยืนนานอายุยืนถึงเก้าสิบหกพรรษาเก้าสิบหกปี
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเก้าสิบหกปีละสังขารชราแบบมากๆเลยนะครับ
อื ม
เนี่ยอายุเก้าสิบหกแล้วเพิ่งจะมรณภาพไปก็ไม่ได้นานนี่เองนะ
ครับ
ไม่นานเท่าไหร่ไม่กี่ปีมานี้นะครับ
ไม่กี่ปีไม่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 เท่าไหร่อ่ะอ่ะฮะ
ไม่นานไม่นานใช่ไม่นานนี้เองแล้วก็วัตถุมงคลของท่านปัจจุบันเนี่ยหลายๆรุ่นก็ได้รับการ
ครับ ยอมรับ
เก็บ
ยอมรับมาก
หายไปจากวงการเหมือนกันก็โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับมีเหรียญหูต้องดูหูปั๊มซ้ำนะถึงจะแท้นะ
หาหากันยากมากเลย ฮะ
เออดูให้ดีเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นรุ่นสองบ้างมันเก๊บ้างนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็หลวงหลวงปู่ชื้นวัดยานเสนอันนี้ สองพัน บาทเท่านั้นเอง
สี่ชิ้นด้วยกันเฉลี่ยแล้วก็ชิ้นละห้าร้อยเองครับคุณผู้ชมครับ
มีสี่ชิ้น มันไอชิ้นเนี้ยตอนที่ออกมาให้เช่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นพันแล้วนะ
ครับ
ยังไงก็คุ้มเนี่ยหงายให้ดูก็ได้นะอืม
ครับผม สวยน้อยเงา
อืมนี่
มากเลยอะ
เออสวยไหม
สวยสวยสวยเงา
นี่ข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้
ข้างหน้าเงาจริงจัง
นะ เออสวยสวยสวย นะ
หน้ามีเก็บนะคุณผู้ชมนะ
มีชุดเดียวนะครับผมนะ
ชิ้นเดียวด้วย
ชิ้นเดียวครับชุดเดียวครับผม
ครับ
นะอ้าว
ต่อเลย
ต่อเลยครับผมไม่รอช้า
นะฮะใครอยากได้โทรมาเลยแล้วกันนะครับผมหลวงพ่อทองครับวัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีครับผม
ด่วนเลย ชุดนี้ก็น่าสนใจมากๆได้ประกอบด้วยพระรูปหล่อนะครับก็คือรูปงามมากๆเลยเป็นรูปหล่อนะครับเนื้อสำริดนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกด้วยเอาไปชมได้ดีกว่าครับเดี๋ยวนี้ชุดเท่าไหร่
ครับ ใช่ รูปทอง
หนึ่ง
พันห้าครับ
พันห้าร้อยบาทวันนี้ไม่แพงเลยสักอย่างเดียวจะบอกให้นะครับไม่เอาก็ไม่ได้แล้วเพราะของดีจะมีน้อยเหลือเกินนะครับ
มีสี่ชิ้นด้วยกัน ครับ ครับ
นะหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้เป็นเกท่านไม่ใช่เกจิอาจารย์แต่ว่าท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่มีความโด่งดังอันเลื่องชื่อบางคนก็บอกว่าอยู่ในชุดของพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ ของ ใช่แล้ว เออ
นะหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อวัดเขาตะเขาหลวงพ่อบ้านไร่ขิง
อืม พี่น้อง พี่น้อง
เป็นพระพี่น้องห้าพระองค์ก็เลยจัดเป็นเซตใครๆที่หาได้ผมไปผมก็ฟิตครับผมสมัยนั้นผมก็เช่ามาเลยครับรูปหล่อขนาดห้านิ้ว
อืม
ของแต่ละวัดมารวมเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ห้าพระองค์บูชากันเลยห้าองค์นี่แหละจริงๆ
เป็นไงล่ะ อ่า อ่าแต่รูปนี้คลาสสิกมาก
นะที่ห้องพระ คลาสสิกว่าเนื่องจากว่าปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานั้นก็ตอนที่สร้างบนศาลเนี่ยผมก็เล่ามาสองสามครั้งแหละนะครับก็ฟังอีกก็แล้วกันเพราะตอนที่ไม่เพราะว่าวัดนี้ไม่เคยมีการจัดสร้างวัตถุมงคลในสมัยนู้นเนี่ยก็บอกว่าขอมวลสารก็จุดธูปบอกกล่าวขอมวลสารจากท่าน
ครับ อ่า สักรอบ ครับ อืม
อยู่ดีคืนดีมานะในกลางคืนเนี่ยก็เกิดไฟลุกท่วมเฉพาะองค์ของท่านนะฮะเป็นไฟเรืองๆเขียวๆปรากฏว่าลอกทองจากองค์ของท่านเนี่ย
อืม ครับ
ละลายลงมาข้างล่างเลยกลายเป็นชนวนอย่างที่เขาปรารถนาชุดที่เป็นเนื้อเนื้อหล่อโลหะก็เลยกับ
ครับ อืม
ลูกอมของท่านเนี่ยก็เลยมีส่วนผสมของเนื้อของท่านแน่นอนนะครับแล้วก็พระทุกชุดในวันนี้ก็มีส่วนผสมของเนื้อกายของหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาทั้งสิ้นนะครับเนี่ยฮะแต่ต้องไปขอกับทางเจ้าวาดนู่นนะแล้วพระชุดนี้เนี่ยก็คือชุดที่เกิดไฟไหม้ในเมื่อคราวหนึ่งนี่เป็นรอยไฟไหม้นะฮะ
หลวงพ่อทอง ชุดนี้เลยเหรอ ชุดนี้เลยเหรอ
คือไม่ใช่แบบแช่น้ำมนต์นะหลายคนไม่เข้าใจเห็นว่าพระไม่สวยไม่ใช่นะคือเป็นคราบเหมือนกับคราบเขม่าคราบไฟเนี่ยติดอยู่กับที่องค์พระเลยตอนเมื่อคราวไฟไหม้
อ่าฮะ
นะครับแต่ตอนไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นพระชุดนั้นเลยฮะที่เกิดปาฏิหาริย์ตอนไฟไหม้
ครับ ครับกี่ปีแล้วเนี่ย
นะครับ ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะที่วัดก็ยังพอมีให้เช่าอยู่แต่ว่าก็แพงเหมือนกันนะครับตอนนี้รวมชุดมาหลวงพ่อทองเท่าไหร่เอ่ย
นานมากแล้ว ครับ พันห้าครับ
พันห้าร้อยบาทจะไปเช่าที่ไหนวะเนี่ย
สี่ชิ้นนะครับ
ก็พระรูปหล่อองค์เดียวเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันเล่นหากันเนี่ยดูไปดูนะดัชนีพระ
สี่สาม
การันตีพระไปดูว่ารูปหล่อเนี่ยองค์ละพันกว่าหรือเปล่า นะปีหนึ่งหกเขาก็เปิดไว้อยู่ที่ประมาณพันห้าพันสอง
อืม ครับ อืม ครับ
สี่องค์เนี่ย
พันห้าสามร้อยนิด
ที่นี่ที่เดียวครับ เพราะว่าพระเราไปไถ่เข้ามาให้
ๆนั่นไง
<laughs> ประมาณนี้นะเออ
วันนี้ถ่ายเยอะนะ
มันก็ต้องไปรีดเขามาอย่างนี้แหละ
นะ นะ
ไปรีดเขามา
ครับผมนะอ่ะชุดต่อไปครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะฮะเป็นเหรียญ
นะเอ้า ใช่ครับ มีเป็นเหรียญออกที่วัดผาทั่งจังหวัดอุทัยธานี
ผาทั่ง ใช่แล้วครับ
มีด้วยกันเป็นเหรียญเป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญกลมรูปของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
หกชุดด้วยกัน ครับผม
ชุดนี้ข้างนอกยังไม่มีการเก๊นะครับยังไม่ทำเก๊เพราะยังไม่ปรากฏว่ามีของเก๊ออกมา
อืม ฮะ ครับ
แพงที่สุดจะเป็นเหรียญรูปไข่แต่นี่เราได้มาเนี่ยเป็นเหรียญรูปของหลวงพ่อโตนะครับวัดระฆังออกที่วัดผาผาทั่งนะครับ
อืม
เรามีประวัติให้คุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเหรียญดีที่น่าเลื่อมใสมากๆเลย
ครับ
เพียงตอนแรกเนี่ยที่วัดธรรมานะครับออกให้เช่าบูชาไม่ค่อยมีใครสนใจ
ครับผม
เช่าไม่ค่อยมีใครสนใจไม่ค่อยมีใครอะไรเลย
ใส่ใจเท่าไหร่นะ
พอไปให้หลวงพ่อทิมเสกเท่านั้นครับหมดวัดนะครับเนี่ยเป็นเอกสารเก่าที่ให้ดูยืนยันกันเลยนะครับ
นั่นไง ใช่แล้วนะฮะ
อันนี้ได้มาจากร้านนวรัตน์พระเครื่อง
มีหกชุดด้วยกันนะครับผมมีหกเหรียญนะฮะ
มีหกเหรียญฮะหกเหรียญ